สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดูสกิด6หน้า แบบโต๊ด3เม็ดครับผม สั่งการในกล่องเดียว เดี๋ยวผมลองเขย่าให้ดูมันจะทำงานแบบไหนนะครับ มันจะส่งเป็นจังหวะ ห่างระหว่าง3เม็ด ลองฟังกันดู อันนี้สั้น2ครั้งนะครับเม็ดแรก เม็ดที่2สั้น1ครั้ง เม็ดที่3สั้นยาวครับผม เม็ดแรกก็เป็น6เม็ดที่2ก็เป็น3เม็ดที่3ก็เป็นเอี่ยวครับผม6 3เอี่ยวครับเปิดนี้ ครับ6 3เอี่ยว เดี๋ยวผมจะลองเขย่าให้ดูอีกสักเปิด นี่ครับก็เล่นตามนี้เลยมันก็ส่งเหมือนสกิด6หน้าเรานะครับแต่มันส่ง จังหวะห่าง ส่งทีละเม็ดแล้วก็ห่างแล้วก็ไปส่งอีกเม็ดหนึ่ง อันนี้สั้นยาวครับผม สั้น1ครั้ง เม็ดที่3ยาว1ครั้ง เม็ดแรกก็เป็น3ครับ เม็ดที่2ก็เป็นเอี่ยว เม็ดที่3ก็เป็น5ลองเปิดดูครับ เอี่ยว3 5เห็นไหมครับ แบบโต๊ด3เม็ด คงจะเล่นไม่ยากครับสำหรับคนที่เคยเล่นสกิด6หน้าเม็ดเดียวแล้ว ก็น่าจะไม่ เล่นยาก คนที่เคยเล่นนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สนใจอะไรยังไงก็ทักกันเข้ามาได้ ช่างเมย์ครับผม เบอร์ติดต่อก็จะเอาไว้บน หัวเพจ ติดต่อกันมาได้ครับโทรเข้ามาหรือ inbox กันเข้ามาก็ได้ครับ ของเยอะแยะอันนี้ก็ ฝาจอครับ ฝาจอทำ เสร็จเพิ่งเสร็จตะกี้ ต้องการอะไรก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับขอบคุณครับ